พี่น้องประชาชนในเขตสภ.ศรีราชานะครับ แล้วก็ ขอให้มั่นใจในการ รักษาความปลอดภัยของเจ้าที่ตำรวจสภ.ศรีราชาในช่วงปีใหม่นะครับ ซึ่งท่านผู้กำกับศักดิ์ชัยสุวรรณกูลท่านได้มีการ วางแผนมีการ ป้องกันนะครับรับอันนี้รับประกันได้นะครับว่าพี่น้องประชาชนนั้นจะมีความปลอดภัยในช่วงปีใหม่ อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เนื่องในสุภ ดิถีวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ผมเองก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งชาวศรีราชานับถือนะครับ อันมีองค์ท่านเจ้าคุณสุศักดิ์มนตรีองค์โป๊ยเซียนโจซือนะครับรวมถึงหลวงพ่อทันใจนะครับ ได้ดลบันดาลประทานพรนะครับ ให้พี่น้องประชาชนชาวศรีราชานั้นมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ปราศจากปัจภัยร้ายแรงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยอุทกภัย ต่างๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมตามมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ส่วนพี่น้องที่เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนั้น ก็ขอให้เดินทางไปกลับอย่างปลอดภัยครับขอบคุณครับ